เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาเนาะ ผ่านมือถือเนี่ยเขาเรียกว่า anywhere anytime ภาษาอังกฤษ anywhere คือที่ไหน สอนว่า Google Classroom คืออะไร เอามือถือนี่แหละมานั่ง Google Classroom แพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ครบวงจรเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้มีนโยบายส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ Google Classroom โดยครูเป็นโค้ชผู้สอนในการจัดการเรียนการสอน ตอบโจทย์ในทุกบริบท เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ลดภาระครู
สะดวกสบาย
เรียนรู้ง่าย ได้ทุกที่
เพียงแค่ปลายนิ้ว
เรียนรู้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง